มาครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาโชว์อีกหนึ่ง build ที่น่าสนใจของ Hydroid ที่พอเอาไปเล่นคู่กันกับ Melee Influence แล้วเนี่ย มันโหดมากๆเลยครับ กับ build ที่มีชื่อว่าหมึกกระบอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอา Skill Knowledge เข้าไปแทนที่ Skill 4 นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ buff เสริม damage ธาตุ viral ให้กับอาวุธ สะท้อน damage ธาตุ viral ใส่ศัตรูรอบๆ แล้วก็ทำให้ตัวของเราสามารถ regen Energy ได้ไวขึ้น ส่วน Archon Shard ลุงแมวใส่เป็น shard เพิ่ม cast speed 1ก้อน กับ shard เพิ่ม duration อีก 4 ก้อนนะครับ จะได้ไล่ skill ไวๆ แล้วก็ทำให้ skill buff มันอยู่ได้นานขึ้น ส่วน build ของ Hydroid เนี่ยลุงแมวก็จะเน้นไปที่ค่า Strength กับ Duration เป็นหลัก เพื่อทำให้ skill buff มันแรงๆ แล้วก็อยู่ได้นานๆ เพราะว่า buff skill 3เนี่ยมันจะต้องมีการไล่ลำก่อนที่จะกดใช้งานอยู่เสมอ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด ลุงแมวขี้เกียจจะต้องมาคอยลำอยู่บ่อยๆอ่ะติด mod Stretch เอาไว้สักใบหนึ่งเพื่อทำให้ระยะ skill มันกว้างขึ้น mod Equilibrium กับ Prime Flow บวกกับ Skill Knowledge เพื่อทำให้ Energy มีแบบเหลือกินเหลือใช้ mod Umbral Vitality กับ Adaptation เพื่อเพิ่มความถึก mod Prime Sure Footed เอาไว้กันล้ม และสุดท้ายก็ mod Rousing Plunder เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ buff ของ skill 3 แล้วก็ทำให้เราสามารถฟื้นฟูเลือดจากการใช้งาน skill ดังกล่าวได้ด้วย ส่วน Arcane ก็ Bracing เพื่อเพิ่ม Max HP ตัวเรามันจะได้ถึกมากยิ่งขึ้น กับ Arcane Strike เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับอาวุธ melee ของเรา ต่อมาก็คืออาวุธที่จะมาใช้คู่กันกับ Hydroid ใน build นี้นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยจะใช้เป็นอาวุธ melee ชิ้นไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่ให้มันมีค่า status chance พื้นฐานสูงๆ ก็พอ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวขอแนะนำเป็น Bo Prime ในเวอร์ชัน Incarnon นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธ melee ที่มีค่า stat เหมาะกับ Hydroid มากๆ ทั้งโจมตีแรง cri เยอะ status chance สูง และมีระยะโจมตีที่โคตรกว้าง ซึ่ง perk ของ Bo Prime ที่ลุงแมวเลือกมาใช้ด้วยก็จะมีตามนี้เลยครับ perk ขั้น 2 Stalwart Oak เพราะมันได้ damage ที่มากกว่าอีก perk หนึ่งแถมยังได้องศาในการ parry เพิ่มขึ้นด้วย perk ขั้น 3 Orokin Reach เพื่อเพิ่มระยะโจมตีขึ้นไปอีก 0.5 เมตร perk ขั้น 4 Absolute Dominion เพื่อดันค่า Status Chance พื้นฐานของอาวุธชิ้นนี้ให้ได้สูงที่สุด ส่วน build ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆก็จะเป็น mod META พื้นฐานแทบทั้งหมดเลย ส่วน mod ธาตุเนี่ยก็ให้ใส่เป็นธาตุไฟฟ้าเข้าไปแค่อย่างเดียวพอ เพื่อที่จะได้ใช้งานคู่กันกับ Melee Influence ได้อย่างสะดวก เพราะว่าเรามีธาตุ Corrosive ที่จะได้รับมาจาก skill 3 แล้วก็ธาตุ Viral ที่จะได้รับมาจาก skill Knowledge อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วน mod tennokai ก็เลือกใช้ตามความถนัดได้เลยครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่อย่าลืมติด mod Synth Deconstruct เข้าไปใน build ด้วยก็พอ ศัตรูมันจะได้มีโอกาส drop ก้อน health ออกมาให้เราเก็บเพิ่มมากขึ้น สำหรับวิธีการเล่น Hydroid ใน build นี้เนี่ย ก็จะเริ่มจากการ buff ตัวเองด้วย skill Knowledge เพื่อเสริม damage ธาตุ viral ให้กับอาวุธของเรา สะท้อน damage ใส่ศัตรูรอบๆให้มันติด stun แล้วก็ทำให้ตัวของเราสามารถ regen energy ได้ไวขึ้น ตามด้วยสกิล Plunder เพื่อเพิ่ม damage ธาตุ Corrosive ให้กับอาวุธของเรา แล้วก็ยังช่วยเพิ่มค่า armor จำนวนมหาศาลให้กับตัวของ Hydroid ได้อีกด้วย แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของสกิลนี้เนี่ยก็คือมันจะต้องทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆติดสถานะ Corrosive เยอะๆซะก่อน ถึงจะทำให้ได้รับ buff มาอย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สกิล1หรือว่าสกิล2ช่วยในการแปะสถานะ Corrosive ใส่ศัตรูได้อยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวลุงแมวรู้สึกว่ามันช้าไป ก็เลยต้องอาศัยอาวุธปืน Primer หนึ่งกระบอก เพื่อที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ ซึ่งก็คืออาวุธปืนที่มีชื่อว่า Epitaph ที่มีการจัด mod เอาไว้ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเน้นไปที่ค่า Status Chance Multi Shot แล้วก็ Fire Rate เพื่อทำให้มันสามารถแปะสถานะใส่ศัตรูได้แบบไวๆ mod Prime Fulmination เพื่อทำให้รัศมีระเบิดมันกว้างๆ จะได้โจมตีโดนศัตรูได้พร้อมกันทีละหลาย ๆ ตัว ส่วน mod ธาตุเนี่ยลุงแมวเลือกผสมออกมาเป็นธาตุ Corrosive กับ Heat นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักๆของ build นี้เลยก็คือ เอามาช่วยแปะสถานะ Corrosive ใส่ศัตรูให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะกดใช้งานสกิล3แค่นั้นเองครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้รับ buff ทั้ง 2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือหยิบ Bo Prime ขึ้นมาถือ แล้วก็ไล่เดินหวดศัตรูไปได้เลยครับ ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับการไล่หวดลูกกอล์ฟที่อยู่ตามริมทางเลยครับป้าบหายป้าบหาย ยังโหด โดยภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Hydroid ใน build นี้ไปใช้งานด้วยเนี่ย ก็เอาไปลุยได้หมดทุกที่อะครับ ทั้งถึก ทั้งตีแรง ทั้งตีเป็นวงกว้าง แล้วก็ยังสามารถละลายเกราะได้ด้วย จะไปลุยที่ไหน พี่หมึกก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วอะครับ และก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยก็แล้วกัน ถ้าถึง 111 ไลค์เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวคลิปใหม่งอกทันทีเลยครับสำหรับตอนนี้ลุงแมวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน bye
The longer you fight, the more successful we will be.